ครูยังไม่ให้หนูใช้คันเร่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนให้หนูทรงตัวได้ดีกว่านี้ก่อนแล้วหนูค่อยใช้คันเร่ง เพราะว่ารถครูเนี่ยปล่อยเบรกมารถวิ่งได้อยู่แล้ว นั่นแหละปรับเอา อ่ะตรง ถ้ามันตรงแล้วนะลูก ถ้ารถมันตรงกับทางแล้วหนูว่ามันตรงแล้วหนูต้องถือพวงมาลัยให้ตรงถ้าหนูปรับอีกมันก็จะเอียงอีก ชื่ออะไรคุณลืมอีกแล้ว
ชื่อตั้มครับ
ตั้ม <laughs> วันนี้ครูสอนน้องตั้มนะคะน้องตั้มเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลยเป็นเด็กผู้ชายอายุน้อยจริงๆอ่ะควรจะสอนง่ายนะแต่ด้วยน้องเขาไม่มีพื้นฐานเลยนะคะแล้วเขาก็ไม่เคยแบบมีความรู้เรื่องรถยนต์เลยอ่ะหรืออาจจะเอาก่อนนั้นหนูไม่เคยสนใจมันหรอหรือยังไงลูก
ไม่เลย
ไม่เคยสนใจมันใช่ไหม
ไม่คิดไม่เคยคิดเลย
อ้าวแล้วตอนนี้หนูอยากขับไหม
ก็อยากขับอยู่ครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายสบาย
อ่ะเปิดสัญญาณไฟขวา น้องไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยนะคะ แบบ อย่างนี้ครูเรียกว่าสอนยากนะแต่เชื่อสิเดี๋ยวเขาก็ทำได้ครูตอนนี้นะคะครูอยากให้เห็นว่าน้องเขาทำอะไรได้บ้างคือทำอะไรไม่ได้อะ เขาเลี้ยวแบบเมื่อกี้หมุนมั่วมากเลยนะอ่ะหัวรถถึงปากซอยลูก ใจเย็นใจเย็นอ่ะถึงปากซอยอ่ะหนูเลี้ยวขวาลูกหมุนขวาหมุนขวาลูกหมุนหมุนไปลูกหมุนอีกหมุนอีกทำตามเสียงครูลูก ครับ เนี่ยพอหน้ารถมันหันมาในเลนซ้ายลูกอ่ะหนูหมุนเพิ่มปรับเพิ่มเล็กน้อย นั่นแหละ เนี่ยมันเข้ามาเลนซ้ายแล้วลูกหนูจับไว้นะหนูปล่อยเบรกขึ้นไปนะลูกนะปล่อย หน้ารถหันมาแล้วหนูคืนลูกคืนพวงมาลัยกลับมา ค่อยๆลูกค่อยๆพอก่อนพอก่อน อย่าเพิ่งคืนเยอะมันต้องประคองให้หน้ารถมันตรงกับทางนะลูก หน้ารถตรงยัง
อืม
ค่อยๆค่อยๆคืนอ่ะหนูปล่อยเบรกไปด้วยลูก ครับ น้องหมุนพวงมาลัยไม่เป็นอาการเห็นไหมคะเมื่อกี้ยิ่งกว่านี้อีกนะครูบอกให้เลี้ยวก็คือมือหมุนไม่ไปหมุนไม่ไปเลยอ่ะคือหมุนไม่ได้เลยนะคะแล้วก็คืนไม่รู้ว่าคืนคืออะไรคืนพวงมาลัยกลับมาน้องก็ไม่รู้ครูจอดอธิบายตั้งนานนะคะนี่เพิ่งเริ่มเรียนได้ไม่ถึงชั่วโมงหรอก ครูอยากให้เห็นเฉยๆว่า คนที่อายุเยอะนะคะอายุเยอะแล้วเป็นยากนะไม่ต้องท้อใจ ดูคลิปครูเยอะๆดูให้เข้าใจศึกษาดีๆเดี๋ยวก็เป็นนะคะ อย่างน้องเนี่ยน้องเป็นผู้ชายไหมน้องยังสอนยากเลย แต่เดี๋ยวก็เป็นนะครูเชื่อว่าเดี๋ยวน้องก็เป็นเหมือนเขาจะมีทักษะแต่เขาไม่เคยรู้เลยไงเขาไม่เคยสนใจเรื่องการขับรถเลย เขาไม่รู้ว่าไม่ได้สนใจว่ารถมันขับยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจอ่ะ ก็เลย ยากแล้วน้องเขาจะคิดค่อนข้างคิดเยอะนิดนึงคิดเยอะว่ามันคืออะไรทำยังไงอ่ะนู่นนี่นั่นพอคิดไปคิดมาแล้วงง แล้วยิ่งคนอายุเยอะอีกคนอายุเยอะเนี่ยชอบคิดเยอะอยู่ละคิดเยอะไปตามอายุ คิดไปคิดมาก็งงนั่นแหละที่เป็นยากนะคะครูอยากทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าไม่เป็นไรหรอกนะคนที่สอนยากๆเป็นยากๆนะเดี๋ยวคุณก็เป็นแค่มีความพยายามหน่อยอาจจะเป็นช้าหน่อยแต่เดี๋ยวก็เป็น ให้ดูเป็นตัวอย่างน้องเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย อายุแค่20ต้นๆเพิ่งจะ20เพิ่งจะเกณฑ์ทหารน้องยังสอนยากเลยแต่สอนยากครูว่ายากแค่วันนี้เนี่ยเดี๋ยววันหลังเขาคงจะดีขึ้นอ่ะเปิดสัญญาณไฟขวาให้ครูเร็ว หันหน้ารถไปทางขวาจำได้ไหมลูก หันหน้ารถไปทางขวา คือเด็กอะเขาจะมีความจำดีนะคะหันอีกแล้วหันอีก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 ลูกหันอีกแล้วหัน จอดตรงไหนลูกปากซอยนี่ปากซอยจอดจอดครับ เดี๋ยวครูดูซ้ายให้ซ้ายว่างลูก หนูหมุนนะหมุนพวงมาลัยไปอีกลูกเอามือขวาขึ้นมาเร็ว มือขวาขึ้นมาไปเลี้ยวข้ามไป หนูมองที่ไหนลูกที่ครูสอนหนูเลนซ้าย
มองซ้าย
ไปลูกเลี้ยวอีกเลี้ยวหน้ารถไปไหมไม่ไปหมุนเพิ่มแล้ว จ้าเบรกชะลอด้วยลูก หน้ารถหันมาแล้วลูกคืนคืนแล้วคืนหมุนหมุนไว เบรกหมุนไวๆลูกหมุนไวๆหนูหมุนช้าไป ครับไป มองไกลโฟกัสตาอย่าลอยนี่ ก่อนหน้านี้เห็นไหมที่ครูสอนคนอายุเยอะใช่ไหมแล้วตาลอย <laughs> ทุกคนที่สอนยากตาลอยหมดคือเขากำลังคิดอะไรของเขาอยู่สักอย่างหนึ่งนะแล้วตามก็เลยลอยไปนั่นคือสาเหตุว่าทำไมคนที่เป็นยากอะทำไมตาถึงลอยเพราะว่าเขากำลังคิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันลอยไปเรื่อยๆอะค่ะ <laughs> น้องก็เป็นเดี๋ยวก็หายน้องนี่จะหายไวนะคะเพราะยังเป็นเด็ก ครูให้ดูเฉยๆ เพราะฉะนั้นคนอายุเยอะไม่ต้องท้อแท้ไปนะคะ หัดไปค่ะ หรือถ้าเรียนกับครูเพ็ญไม่ต้องท้อเดี๋ยวเวลาจบไปจำได้หมดแล้วว่าครูเพ็ญสอนอะไรไปไปหัดเองฝึกเองรับรองว่าเป็น แต่ต้องไม่ท้อไงแล้วก็ต้องพยายามมีความพยายามมากๆมีความตั้งใจมากๆไม่ใช่พอไม่ได้หน่อยเอาแล้วไม่อยากขับละอันนี้ก็อย่าคิดเรียนตั้งแต่แรกนะคะเพราะจะเสียดายเงินมันเสียดายเงินเสียดายเวลาด้วย ใครอยากเป็นก็ตั้งใจจริงจังทำไมจะเป็นไม่ได้คนอื่นเป็นได้เราก็ต้องเป็นได้ครูสอนคนอายุเยอะให้เป็นตั้งเยอะแยะ มีเยอะแยะที่ผ่านมือครูแล้วเป็น อายุเยอะๆเกิน50อ่ะ50 60เนี่ยเยอะมาก อ่ะอันนี้ตัวอย่าง before เดี๋ยวดู after ตอนนี้เพิ่งเริ่มนะคะเดี๋ยวครูสอนน้องก่อนสอนน้องอย่างจริงจังก่อน แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะต่อจากนี้เดี๋ยวถ้าเกิดครูโผล่มาอีกทีนึงแปลว่าน้องจะดีขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้มันเพิ่งเริ่มได้ชั่วโมงแรกเอง เดี๋ยวครูสอนน้องอย่างจริงจังก่อนเดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีนึงว่าตอนที่น้องเขาเลี้ยวเป็นแล้วมันเป็นยังไงนี่ให้ดูคือเลี้ยวไม่เป็นเลยนะคะ หมุนไม่เป็นอ่ะหมุนพวงมาลัยไม่เป็น เพราะไม่มีพื้นฐานเลยไม่มีทักษะเลยอ่ะซ้ายกลับมาลูก อ่ะปรับซ้ายกลับมาลูกปรับให้มันหน้ารถมันเข้าทางได้ลูกจ้าคืนคืน สองคืนแล้วลูกเอาหันกลับไปทางขวาเปิดสัญญาณไฟขวาให้ครูด้วยลูก ขวาครับแล้วเดี๋ยวไปจอดนะลูกนะนี่จอดปากซอย แล้วเดี๋ยวเตรียมเลี้ยวลูก จอดปากซอยแล้วเตรียมเลี้ยว เอาใหม่เลี้ยวสวยๆตรง ตรงก่อนลูก ถึงปากซอย ชะลอหันหน้ารถไปทางขวาเยอะๆลูก หันไปเยอะๆลูก ครับวิ่งไปถึงปากซอย ให้ถึงปากซอย โอเคซ้ายว่างขวาว่างไปลูกเลี้ยวครับไปเลี้ยวสวยๆเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวอีกพอ ขึ้นปล่อยมือหลวมๆขึ้น โอเคนั่นแหละสวยประคองรถไว้ลูก นั่นแค่นี้แหละไปตรงไป นะคะ วันนี้เรียน3 ชั่วโมงนะคะวันแรกของน้องตั้มเรียน3 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะหมด <laughs> ชั่วโมงที่3 เพิ่งจะเริ่มเข้าใจ นิดนึง ว่ารถเลี้ยวยังไงอ่ะเปิดสัญญาณไฟได้ลูก เบรกชะลอ อ่ะไปเริ่มเลี้ยวได้แล้วลูกไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหมุน หมุนครับ พอไหมพอไหมพอแล้วทำไงครับ พอก่อนเสาไฟฟ้าลูกจับไว้ ขึ้นมาขึ้นต่อเนื่อง กูจะให้ดูว่ารถเราวิ่งนี่เห็นไหมคะเลนซ้ายเมื่อกี้เซเข้าเสาไฟฟ้านิดหน่อยหมายถึงเซเอียงไปทางซ้ายนิดหน่อย แล้วต้องจับเอาไว้แล้วประคอง การคืนนะไม่ใช่คืนให้ล้อตรงนะคะคืนให้รถมันตรงคืนพวงมาลัยกลับมาประคองให้หน้ารถมันตรงกับทาง ไม่ใช่คืนให้ล้อตรงส่วนใหญ่หลายคนมือใหม่ชอบคิดว่าคืนนี่คือคืนให้ล้อตรงไม่ใช่เราตั้งหน้าตั้งตาคืนให้ล้อมันตรง แต่รถมันไม่ได้ตรงกับทางเนี่ยสิมันต้องดูนะคะว่ารถตรงกับทางหรือเปล่าไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาคืนให้ล้อตรงให้พวงมาลัยตรง อย่างน้องเนี่ยเหมือนหลายๆคนเหมือนคนอายุเยอะที่ครูสอนอะ ติดมองแต่พวงมาลัยอะ ติดมองแต่พวงมาลัยแล้วก็ทำให้ตัวเองสับสนนะคะตัวเองงง อ่ะขับไปดีลูกเปิดสัญญาณไฟขวา เริ่มได้แล้วแหละเดี๋ยวก็ได้ เรียน5 วันนะคะครูจะให้น้องเรียน5 วันเรียนที่มุกดาหารเรียนเยอะๆได้เพราะครูไม่ได้เดินทางไปไหน ตอนนี้วันนี้ครูอยู่ที่มุกดาหารเบรกชะลอเบรกเบรกก่อนเร็วอ่ะแล้วหมุนได้แล้วลูกหมุน หมุนเยอะๆก่อนเร็วแล้วค่อยปล่อยเบรก เอาไปลูกนี่เข้าซอยแคบไปเดี๋ยวลูกเลี้ยวเพิ่มเร็ว หมุนเพิ่ม ครับคืน คืนลูกค่อยๆประคองอ่ะคืนเองแล้วเอาสวยๆแล้ว เอา มันคืนเอง <laughs> ดูนั่งเหม่อนั่งเลงกันอยู่โอ้ยตื่นตื่นลูก ตื่น โอ้ย คืนเองนะหมายถึงว่าครูให้หนูคืนเองไม่ต้องรอครูไม่ใช่ให้รถคืนเองลูกโอ้ย <laughs> เอาดีๆเอาดีๆมันจะเกือบจะได้แล้วเนี่ยเหมือนจะได้แล้วแต่ยัง เปิดสัญญาณไฟเอาเบรกชะลอ เนี่ยอยู่ในเลนซ้ายก่อนไหมลูก เอาหันหน้ารถไปเยอะๆลูกเบรกชะลอไว้แล้วหัน อย่าย้ำเบรกสิลูกดูรถสิดึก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 เอาหันไปอีกก็เยอะ โอ้พวงมาลัยมีเยอะแยะลูก เออไปซ้ายว่าง มองขวาเองด้วยลูกไปค่อยๆออกไปแล้วซ้ายไป ไปเลี้ยวเพิ่มไปเพิ่มเพิ่ม เบรกชะลอเบรกเบรก เออทำไงลูกคืน ประคองมันกลับมาลูกประคองประคอง มองทางด้วยลูกอย่าตาลอย เออแล้วปรับดูสิ ดูสิรถตรงไหมปรับเอา เห็นไหมคนขับนั่งมองพวงมาลัย นี่ครูถ่ายคลิปนี่เป็นหลักฐานด้วยนะเดี๋ยวดู ผมไม่ได้มองนะครูไม่ได้เถียงไม่ได้มีหลักฐาน อย่ามองสิลูก แล้วบางทีก็แบบนักเรียนก็จะแบบไม่ได้มองนะครู บางคนก็เถียงออกมาไงบางทีก็เถียงในใจไม่กล้าเถียงครูไอ้ไม่ได้มองไงล่ะก็เหลือบมองนี่แหละคือมันทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าทำเป็นความเคยชินนะลูกถามว่าหนูอยากมองมันไหม
อืม
เออน่าเห็นไหมดูนะ
มันอยากมองเอง
มันอยากมองเออนี่แหละมันเป็นความเคยชินไงลูกครูถึงได้บอกว่าเลิกเลิกเลิกถ้าหนูไม่เลิกมองหนูจะขับรถไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยลูก แม้แล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ บางทีหนูอาจจะเถียงครูในใจก็ได้นะ
อย่างนี้
<laughs> ขับหนูก็เหลือบมองพวงมาลัยเนี่ยซึ่งหลายคนเป็นนะคนสอนยากทุกคนเป็นหมดเลยเปิดสัญญาณไฟลูก คนที่สอนยากทุกคนเป็นเหมือนกันหมดคือขับแล้วชอบมองพวงมาลัย ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุเยอะอายุมากผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมดอ่ะหันหน้าแล้วไปทางขวาลูกหัน เออหันไป หันหันอีกหันอีก มองซ้ายซ้ายขวาว่างไปเดี๋ยวลูกหมุนเพิ่ม มองทางมองทางมองทาง เออทางลูกทางอยู่ที่ไหนครับคืน เออนั่นแหละเนี่ยพวงมาลัยปล่อยหลวมๆแล้วมองทางไว้ลูกครับ เอาคืน ซึ่งก่อนหน้านี้ครูนั่งว่าน้องตลอดเวลาเลยนะอย่ามองพวงมาลัยเลิกมองเลิกมองเลิกมองครูรู้ในใจน้องอาจจะเถียงครูอยู่ในใจไม่ได้มองนะครู แต่ไม่รู้ตัวไงก็ครูเห็นน่ะครูเห็นว่าเรามองอ่ะ ไอ้ที่การมองเนี่ยแปลว่าเราภาวะพะวงอยู่กับพวงมาลัยนะคะ มันแปลว่าในใจจิตสำนึกเราลึกๆอ่ะเรามัวแต่ไปพะวงพวงมาลัยว่าคืนได้ยังวะ หมุนยังพอยังวะอะไรอย่างเงี้ยแบบมัวแต่ไปนั่งนึกถึงพวงมาลัยอ่ะไม่ได้นึกถึงหน้ารถเลยมันไปถึงไหนแล้วอ่ะไปลูกเลี้ยว ครับไปครับหมุนสวยๆลูก สวยๆครับเอาดีๆเอาดีๆ เออตั้งใจหมุนดีๆสิลูกครับสวยยังคืน คืนลูกต่อเนื่อง ครับ เออไปปรับประคองไปแตะคันเร่งไปลูกรถตรงแล้วก็ไปตรง สังเกตได้นะคะ <laughs> ว่าคนในคลิปยังลอยๆอยู่นะ ลอยๆลอยๆเออไม่ว่าคนจะอายุเยอะอายุน้อยนะนี่ครูสอนนะครูเจอเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วครูเจอแต่เคสยากๆเชื่อไหมเคสง่ายๆไม่ค่อยมาหาครูกันหรอกคนที่สอนง่ายๆไม่ค่อยมา มีแต่คนที่มีปัญหา อันนี้คือคุณพ่อส่งมานะคะครูรู้จักกับคุณพ่อน้อง ครูเคยไปทานอาหารร้านของน้องร้านพ่อน้องที่น้องขายอยู่ เขารู้จักครู ก็เลยส่งน้องมาเรียน เพราะสอนกันเองไม่ได้พ่อไม่มีเวลาหนึ่งไม่มีเวลาสอง ที่เขาจากการสื่อสารเนี่ยเหมือนประมาณว่าน้องสอนยากอ่ะแล้วเขาสอนไม่ได้ ให้มาเรียนดีกว่าประมาณนั้น แต่เขาเป็นเด็กนะเดี๋ยวเขาก็ทำได้เชื่อครูดิ อ่ะเบรกชะลอเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจเขาอะต้องเข้าใจเขาแล้วก็ บอกเขาเยอะๆอ่ะเลี้ยวได้ลูกหมุน เบรกไว้แล้วหมุนเยอะๆสิลูกดูอาการหมุน ไปหมุนเยอะๆเล็งอีกเล็งอีกมองในซอย ลูกมองสูงๆสิลูก คืน คืนเร็ว มองทางมองทางเร็วน้องตั้มมองทางลูก ครับ มองทางก็มองหัวรถอีกโอ้ยเบรกลูก ระวังเนี่ยเอาเขาหลบเราไปก่อนลูกเขาหลบเราไปเนี่ยเพราะทางเราว่างเห็นไหมวิธีการหลบนะคะเราอ่ะช่องทางของเรามันว่างแล้วรถคันนั้นอ่ะเขามาทีหลังเลนเขาไม่ว่างเขาต้องรอเราไป อยู่ในเลน นี่แค่เรื่องเลี้ยวนะ3 ชั่วโมงผ่านไปถ้าเรียนที่มุกดาหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนวันละ5 ชั่วโมง3 วันนะ ถ้าเกิดเรียนนอกสถานที่ต้องเรียนวันละ5 ชั่วโมงค่ะ3 วันเท่านั้น3 วันเป็น แต่ที่มุกดาหารเนี่ยครูไม่ได้ไปไหนนะคะแล้วอยู่กันใกล้ๆเรียนหลายวันได้แล้วตอนนี้ครูว่างนะคะโควิดครูงดรับนะคะ ไปเลี้ยวขวาเลยลูกหมุนขวาเยอะๆลูก ต้องหมุนเยอะๆลูกหมุนอีก อีกพอครับมองทางไกลๆลูกเบรกชะลอหน่อยได้ คืนคืนลูกคืนคืนประคองมาเลย หมุนต่อเนื่องลูก ครับให้มันตรงกับทางลูก ครับไป ไปเอาสวยๆ ถ้ามุกดาหารเนี่ยเรียนกี่วันก็ได้แล้วตอนนี้ครูมาช่วงอยู่ในช่วงพักนะคะพักจากการสอนกรุงเทพนะคะ แล้วก็จริงๆตอนนี้ครูต้องสอนนักเรียนที่กรุงเทพแต่ครูสั่งหยุดนะคะสั่งหยุดเลื่อนค่ะ สั่งเลื่อนไว้แล้วก็มีวันที่9ยังไม่แน่ใจน้องดีมเป็นผู้ชายเหมือนน้องนี่เลยเหมือนน้องตั้มนี่แหละ อยู่ที่อยุธยา ยังไม่รู้ยังไม่ confirm กันว่าตกลงจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน9 พฤษภานะคะ นอกนั้นเลื่อนหมดแล้ว 2-3 คนเลื่อนหมดเลย เลื่อนไปเดือนมิถุนาค่ะเพราะตอนนี้โควิดแรงมากครูเลยสั่งหยุดสั่งเลื่อน ก็คุยกันด้วยแหละไม่ได้สั่งหรอก ก็คุยกันว่าควรจะเลื่อนไหม ตกลงว่าควรเลื่อนอ่ะดูรถ ว่างไหม ไปเลี้ยวลูกไปเลี้ยวเยอะๆครับ ถ้ามันเลี้ยวนี่มันเลี้ยวอ่ะครูให้ดูหน้ารถบ้างนี่คืนคืนลูกคืน จะรู้ว่าที่น้องเขาเลี้ยวมาเขาตรงทางหรือเปล่า นี่อ่ะคืนต่อนะคะ ให้ดูว่าไอ้ที่ครูให้ดูน้องเนี่ยว่าอาการนะคะอาการของคนขับ อีกอย่างหนึ่งเขาจะได้ไปดูตัวเองด้วยนะว่าเขาทำยังไงทำอะไรมือหมุนเหมือนคนอื่นเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย หน้ารถก็ตรงกับทางอยู่นั่นแหละแต่จังหวะของเขาอะจังหวะของเขาที่เขาคุมอะไอ้ความเร็วกับไอ้พวงมาลัยเนี่ยไอ้ทิศทางของรถเนี่ยมันเข้ากันไหมมันพอดีกันไหม ไปเลี้ยวลูกเลี้ยวขวาครับหมุน หมุนขวาเลี้ยวไปเลี้ยวสวยๆลูกหมุนเพิ่มหนูแตะเบรกได้นะลูก เอาคืนลูก คืนครับ ค่อยๆอย่าไอ้นี่สิลูกค่อยๆคืนมันเป็นธรรมชาติหน่อยลูก ไป อ่ะนี่ตัวอย่างนะคะเดี๋ยววันหลังครูจะมาอัปเดตให้ดูน้องเรียนทั้งหมด5วันนะคะวันละ3ชั่วโมง5วัน ครูจะมาอัปเดตให้ดูว่า ตกลงแล้ว น้องเขาเป็นไหมจะพยายามนะคะพยายามแบบสอนอะไรน้องแล้วน้องเขาได้เรื่องอะไรบ้างจะเอาลงมาให้จะมาลงในคลิปให้ดูนะคะ น้องนี่จัดนั้นอยู่ในประเภทสอนยากนะคะ อยู่ในกลุ่มสอนยาก เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดสอนง่ายนี่ป่านนี้ไปถึงไหนแล้วค่ะไปไกลแล้วเลี้ยวคล่องแล้ว เลี้ยวตรงทางไปแล้วอันนี้คือถ้าปล่อยนะถ้าปล่อยให้เลี้ยวเองเลี้ยวไม่ตรงนะครูต้องเป็นคนคอยบอกถ้าคอยบอกนะเลี้ยวได้อยู่แต่ทีแรกเริ่มเรียนถึงครูบอกก็เลี้ยวไม่ตรงเพราะครูบอกให้คืนก็ไม่คืนครูบอกให้เลี้ยวก็ไม่เลี้ยว เป็นอาการนี้นะคะครูบอกเลี้ยวเลี้ยวไม่เลี้ยวค่ะหมุนนิดเดียวไม่เลี้ยว แล้วครูบอกให้คืนก็ไม่คืนโน่นนะ3คืนนะถึงจะคืน อ่ะคืนแรกไม่ยอมคืน เบรกลูกเบรกชะลอครับทำไงครับถึงแล้วลูกถึงแล้วเลี้ยวเลี้ยวหมุนเยอะๆหมุนอีก ดูเขาหมุน เอาดีๆลูกเอาคืนสวยๆครับเอาสวยๆลูกค่อยๆสิลูก ให้มันพอดีกันให้มันสมดุลกันลูก ครับให้ความเร็วรถกับพวงมาลัยกับทิศทางที่เราปรับประคองให้มันเท่าๆกันลูกให้มันสมดุลกันให้มันไปด้วยกันได้ นั่นไป แล้วก็พอจะเลี้ยวเองได้บ้างเป็นบางครั้งนะคะต้องเรียนอีกเยอะค่ะถึงน้องนี่ก็ดีแล้วแหละเพราะแบบนี้ก็ควรเรียนหลายๆวันนะคะถ้าเรียนน้อยวันเหมือนจะกดดันมากเกินไป ถ้าเรียนหลายๆวันยังมีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างน้องเขาต้องฝึกครูจะสอนถอยหลังเข้าซองเพื่อไปสอบให้ด้วยนะคะน้องไปสอบเองตอนนี้ที่มุกดาหารงดสอบนะคะครูงดพาสอบแล้ว ขนส่งก็ปิดด้วยแหละ ให้ไปสอบเองนะคะสอบเองก็ผ่านค่ะนักเรียนครัวสอบเองผ่านทุกคนอ่ะไม่มีใครนะสอบเองไม่ผ่าน เพราะว่าครูสอนจนเป็นทุกคนค่ะขับรถเป็นก็สอบผ่าน ครับ เบรกเบรกดีๆลูกอ่ะหมุนเยอะๆแล้วหยุดหยุดรถกันหยุดหยุด หนูว่าจากที่ครูให้หนูหมุนกับตอนนี้ที่หนูหมุน หนูว่ามันน้อยไปหรือว่าพอแล้ว
น้อยไปครับ
มองทางสิลูกหนูใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยที่หนูหมุนมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหมุนมาแล้วพอโผล่ไปแล้วมันไปอย่างนี้ไหมหรือมันไปอย่างงู้น มันไปตรงหรือว่ามันไปเลี้ยวลูกใช้ความรู้สึก
มันจะไปตรง
เอาหนูก็หมุนเพิ่มสิลูกเห็นไหมเนี่ยความรู้สึกเรามันไปอย่างหนึ่งครูอยากอธิบายว่าส่วนใหญ่แล้วนะนักเรียนนะคะที่สอนยากเนี่ยคือเขาจะรู้สึกอย่างหนึ่งคือเขาเข้าใจอย่างหนึ่งอะแต่เขาทำอีกอย่างหนึ่งนี่คือก็เลยเป็นยาก หนูทำตามความเข้าใจหนูว่าปกติแล้วที่หนูหมุนอะคือมันน้อยไปหรือว่าเยอะเกินตลอด
น้อยไปครับ
น้อยไปใช่เขาเข้าใจนะแต่เวลาที่เขาทำเขาก็ทำ แบบเนี้ยทำแบบที่เขารู้สึกหมุนเพิ่มไปลูก เดี๋ยวไปดูซิมันไปไหนเนี่ยครูหยุดรถใช่ไหมเมื่อกี้นะหยุดรถแล้วครูให้หมุนไปตั้งเยอะดูซิมันโผล่มันไปโผล่ที่ไหน มันไปโผล่เห็นไหมมันยังไม่ค่อยเลี้ยวดีเท่าไหร่ด้วยซ้ำมันแปลว่าอะไรที่หนูหมุนเมื่อกี้เนี้ยมันไม่พอเลยแหละเบรกชะลอคืน มันแปลว่าที่หนูหมุนไปเมื่อกี้ตั้งแต่แรกอ่ะคือมันไม่พอครูให้หมุนอีกตั้งเยอะกว่าจะพอเนี่ย นี่เรารู้ไหมเขาคืนแบบไหนเขาคลายมือแล้วให้พวงมาลัยคืนเองได้ด้วยนะ <laughs> นักเรียนครูนี่ เมื่อกี้นะตอนคืนอ่ะเขาปล่อยมือแล้วพวงมาลัยคืนเอง ต้องมีสตินะคะ เขาเรียนวันแรกด้วยแหละเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นยังไงผู้ชายก็เป็นเด็กด้วย ยังไงก็เป็นค่ะแต่เขาเป็นช้าทำให้เขาได้น้อยไง ถ้าเขาเป็นช้านะ แต่เขาเป็นไวเขาจะได้เยอะ คือจบไปนี่เก่งเลยอ่ะ แต่อย่างนี้นะส่วนใหญ่แล้วที่เรียนกับครูเนี่ยจบไปไม่ต้องให้ใครสอนต่อนะไปขับเองที่บ้านได้เลยแต่เก่งคล่องแค่ไหนไง ถ้าสอนได้แล้วแบบเข้าใจได้ไวเนี่ยพอจบไปนี่คล่องเลยเก่งเลย อ่ะอันนี้อีกรอบหนึ่ง อ่ะเลี้ยวสวยๆครูดูอันนี้จะเลี้ยวง่ายนะอันนี้มันค่อนข้างจะเลี้ยวง่ายเพราะมันเลี้ยวจากทางโทออกไปทางเอก เลี้ยวทางโทไปทางเอกมันจะง่ายกว่าเลี้ยวทางเอกเข้าทางโทนะคะนี่ซ้ายว่างลูกอ่ะไปเลี้ยวลูกเบรกหมุน หมุนให้พอดีลูก ครับเอาสวยๆสิลูกคืนปล่อยมือปล่อยครับประคองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เขาเลี้ยวไม่เป็นนะแต่เขาปล่อยมือแล้วให้พวงมาลัยมันคืนเองได้อย่างที่ครูสอนโดยรวมๆแล้วก็พอได้เห็นไหมคะอันนี้สวยเนี่ย ถ้าเราเลี้ยวออกจากทางโทนะคะเลี้ยวทางโทเข้าทางเอกจะเลี้ยวง่าย หลายคนคงไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเฮ้ยทำไมแยกนี้เลี้ยวง่ายทำไมแยกนี้เลี้ยวยาก เพราะว่าถ้าเราอยู่ทางโทเนี่ยทางแคบไงเลี้ยวออกทางกว้างทางเอกคือทางตรงทางหลัดมันก็จะเลี้ยวง่ายแต่ถ้าเราอยู่ทางเอกเนี่ยอันเนี้ยที่เรากำลังอยู่เส้นนี้กำลังเป็นทางเอกค่ะแล้วเราก็จะกำลังจะเลี้ยวเข้าทางโท บางซอยซอยแคบไงหนูก็เลี้ยวยากไงอ่ะไปลูกเลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวต่อเนื่องครับ ครับพอไหม อ่ะทำไงอีกลูก ทำไงครับ ค่อยๆลูกอย่าหมุนแรงหนูปล่อยมือหลวมๆสิลูกไปคืนประคองมาลูก ครับเดี๋ยวมองพวงมาลัยอีกแล้ว <laughs> มองไหมเมื่อกี้เนี้ยมองไหม
ไม่รู้ดูเหมือนมันเห็นให้มันสวยอะไรประมาณนี้นะ
อยากให้มันสวย
อ่า
แล้วอยากให้พวงมาลัยมันสวยตรงเนี้ยเหรอลูก แล้วมันตรงไหมอ่ะ ไม่ตรงหน้ารถนะลูกที่มันไม่ตรงอ่ะหนูมัวแต่มานั่งเล็งพวงมาลัยลูกต้องเลิกมองไปเลยหนูเอาหน้ารถสวยๆสิหนูเปลี่ยนสิลูก เปลี่ยนเป็นว่าหน้ารถสวยยังหน้ารถตรงไหมอย่างเงี้ย ไม่ต้องสนใจพวงมาลัยว่าพวงมาลัยเนี่ยมันจะถูกไหมมันจะคืนตรงสวยไหมคืนเป๊ะหรือยังอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจมันลูก ไม่ต้องสนใจพวงมาลัยสนใจหน้ารถ เล็งอยู่นั่นน่ะพี่ก็ติดอีก ไปมองมันสิลูกทางตรงทางเลี้ยวอะไรก็ใช่อย่าไปมองมัน อย่าไปนึกถึงมัน เนี่ยแล้วอันนี้เนี่ยเห็นไหมคะทางเอกเลี้ยวเข้าทางโทเบรกชะลอเบรกชะลอมากๆเบรกชะลออย่าให้เลยปากซอย น้องเลี้ยวซอยเงี้ยไม่เคยได้เลย มันเป็นทางเนินขึ้นแล้วก็เนี่ยน้องเลี้ยวเข้าหาต้นมะม่วงตลอดเลยอ่ะเลี้ยวลูกหมุนเยอะๆแล้วหมุน หมุนมา อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูหน้ารถแล้วกันรอบนี้อ่ะไปหันหน้ารถเข้าซอยลูก ไม่เอาเข้าต้นมะม่วงสิ เออพอ นั่นขึ้นขึ้นเนี่ย <laughs> ได้ยินเสียงครูพูดไหมคืนคืนคืนที่สองคืนที่สามมาถึงจะคืนปรับเร็วอย่าเหยียบคันเร่ง ปรับออกไป นะ <laughs> ไม่ค่อยจะฟังครู เออ <laughs> เอาขออนุญาตให้เขก <laughs> ให้เขกมาเงกตัวเอง <laughs> เอาดีๆสิลูกเหมือนจะได้ก็ไม่ได้เนี่ยไอ้แล้วแยกนะเขาจะไม่ได้ทุกรอบเลยนะเพราะมันเป็นทางเอกเข้าทางโททางโทซึ่งมันเป็นซอยแคบแล้วเขาจะเลี้ยวเข้าต้นมะม่วงตลอดอ่ะ เป็นความเคยชินไปละ เปิดสัญญาณไฟ เออเดี๋ยวสวยๆหน่อยอ่ะรอบนี้อีกรอบนึงซิเอาอยู่ในเลนซ้ายดีๆลูกเดี๋ยวเวลาเลี้ยวจะได้เลี้ยวง่าย แล้วหันหน้ารถไปในนี้มีในซอยนี้มีรถนะคะไม่ใช่ไม่มีนะมันมีรถนะมันทำให้คนขับเนี่ยเขา อ่ะเบรก เนี่ยไม่พออีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวไปก็ไม่พอก่อนหมุนเยอะๆสิลูก ไปไปเร็วๆไปหมุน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  พอพอพอ ขึ้น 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 เชิญลูก ตรงไปลูก นะนี่ให้ดูวันแรกเป็นยังไงนะคะให้มาติดตามกันว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงวันจบ ต้องออกถนนใหญ่กับครูได้นะอยู่มุกดาหารเนี่ยต้องออกถนนใหญ่ทุกคนต้องออกให้ได้ หลังๆคงออกได้หรอกเดี๋ยวอีก2 วันอีกวัน2 วันเดี๋ยวครูจะพาออกถนน แต่ต้องเลี้ยวให้เก่งกว่านี้ก่อนเลี้ยวให้ดีกว่านี้พรุ่งนี้นะคะเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะเรียนวันนี้แล้วต่อไป1 2 3 4 5นะคะพฤษภา น้องเรียน5 วัน ต่อเนื่อง